สวัสดีครับกล้องเดียวเที่ยวได้ครับกล้าที่จะไปกล้าที่จะฟินกันอีกแล้วต่อจาก อี พี ที่แล้วครับที่เราเป็นเรื่องช้อปปิ้ง อุปกรณ์แคมปิ้งครับใช้คำว่าหมดเนื้อสิ้นเนื้อประดาตัวกันเลยทีเดียว แต่ อี พี นี้ผมจะพามากางเต็นท์ที่ใกล้ๆนครปฐมห่างจากกรุงเทพไม่ถึงแปดสิบโลเจอฝนนิดหน่อยครับสิ่งที่มีพร้อมทุกอย่างแต่หนุ่มลืมก็คือ ชุดกันฝน
ออกจากเมื่อกี้เข้าท่านาไปแล้วไปเยี่ยมชมตลาดท่านาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะ search ครับเพราะว่าเห็นบอกว่าแหล่งที่พักลานกลางเต็นท์ของเราที่จะไปคืนนี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับแหล่งที่ว่ากำลังมีชื่อเดี๋ยวขอ search ใน Google Map นิดนึงครับ
หน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามถนนหมายเลข สามศูนย์เก้าสี่ เข้าสู่ซอยอู่กาเหว่า
ยี่สิบเอ็ดนาที ยี่สิบสองกิโล ชิวๆไปต่อครับเพราะว่าเราจะ
และแล้วก็มาถึงครับ Night Angela Garden Cafe เครื่องบินสุดชิคเขาบอกว่าสุดชิคนี่ขนาดวันธรรมดานะเนี่ยมาตอนช่วงเกือบเย็นคนเพียบเสาร์อาทิตย์จะขนาดไหนบรรยากาศรอบๆเขาว่าเป็นคาเฟ่เครื่องบินครับเป็นที่เขาบอกว่ามาถ่ายรูปมุมถ่ายรูปสวยๆชิคๆมีร้านอาหารมี คาเฟ่ สำหรับ biker อย่างพวกเรา ที่นี่ งานดี แจ่มๆทั้งนั้นเลย หลายคิวไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีอะไรน้ำอยากทานน้ำเลยครับหิว นะครับเย็นๆสดชื่นสดชื่นสักแก้วไปมา
โอเคค่ะ เป็นเสาวรสโซดาไหมคะเปรี้ยวๆหน่อยค่ะ
บลูบลูไหมบลูบลู
ปู
ใจอ่ะ เหมาะเหมาะกับ Family ครับ ชอบเอ่อ ช่างภาพชอบถ่ายภาพชอบเก็บรูปสวยๆ แล้วก็มาเพื่อทานกาแฟทานอาหารกรุบกริบกรุบกริบ แต่ อ่ามีชุมชนมีสถานีตำรวจมีร้านอาหารมีสวนอาหาร ครบ กางเต็นท์ป่ะครับ <laughs> ไม่มีใครเลยใช่ไหมวันนี้ อ๋อ walk in มาเลยครับ เสียงดังเวลาสี่ทุ่มประตูรั้วปิดเวลาสี่ทุ่มห้ามลงเล่นน้ำรอดหนุ่มว่ายน้ำไม่เป็น เข้า ทางเข้า ลานกลางเต็นท์สวนลุงปา ก็เป็นลักษณะส่วนตัวดีครับสมมุติว่าเรามากันถ้าเราพาเพื่อนมาสักห้าเต็นท์หกเต็นท์อย่างเงี้ย ก็โอเคนะคือมันเป็นส่วนตัวดีเพราะว่าเนี่ยเฉพาะแถบเนี่ย ถ้ามาคนเดียวมาคนเดียวครับก็กินคนเดียวอันนี้ซื้อเนื้อ เนื้อมาจากชุมชน ชาวบ้านที่ชุมชนครับ เหลือคนในพื้นที่ ที่น่ารักครับ ไม่ต้องไปอยู่ที่อเมริกาไม่ต้องไปอยู่ที่ไหนหรอกครับไม่ต้องไปอยู่ประเทศอื่นหรอกอยู่เมืองไทยอ่ะ ไม่อดตายหรอกครับเชื่อผมกินคนเดียวครับกล้องเดียวเที่ยวได้ครับเอาง่ายๆครับคือประเด็นคือศึกษาแล้วว่า ลุงปา มีตะแกรง มีเตา มีถ่าน แอลกอฮอล์ให้อ่าโอเคไม่ต้องแบกมา แต่ด้วยความขี้ลืมครับอุปกรณ์เครื่องครัว ก็ไม่ได้มาอันนี้ก็ค่อยเกลือเกลือนี่สอง มันก็อยู่ที่ว่าคนชอบทานแบบไหนฮะแหม นี่ครับเกลือ ที่แคมป์ที่เขามีการบริการที่เอาเข้าป่าแคมป์จริงอ่ะมีด เขียงแน่นอนเนี่ยแล้วตอนเนี้ย เนื้อขนาดเนี้ย ย่างไงสุก ต้องแล่ก่อนครับก็ต้องไปยืม <laughs> มีดอีก
ใช่ ผมรู้เลยว่าทุกคนกำลังด่าผมอยู่ <laughs> โอ้ย ฟิน ใช่ ใช่เนี่ยฟินจริงๆ สารตั้งต้นครับ เราจะได้เรียนรู้
หนึ่งนะครับตั้งแต่ตอนเย็นครับมาแคมป์มามากางเต็นท์ตอนนี้ได้มีโอกาส ไปวุ่นวายเอาเตามาเอาอะไรอย่างที่บอกว่าลืมทุกอย่างตอนนี้ผมอยู่กับพี่พลพี่พลสวัสดีครับ
ครับผม
พี่พลคือเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของสถานที่ลานกางเต็นท์ชื่อ
อ่าลานกางเต็นท์สวนลุงปานะครับ
สวนลุงปาลุงปาคือใครครับ
ลุงปาคือพ่อผม
<laughs> แล้วผมแล้วผมก็เจอลุงปาแล้วแล้วก็เลยถามกันสักพักหนึ่งคราวนี้ที่ผมบอกว่า
ใช่ใช่
ลานกลางเต็นท์ลุงสวนลุงปาเนี่ย
ใช่ครับ
ที่มันเหมาะเหมาะกับเพื่อนๆเขาเรียกไอเดียหรือคอนเซปต์ของที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็หนึ่ง สงบเงียบ
ครับ
ไม่วุ่นวาย
ครับ
ถ้าถ้าถามว่าคนกรุงจะชอบความสงบ
อือฮึ อือฮึ
ชอบเอ่อไม่ เขาเรียกอะไรนะไม่แออัดไม่
ครับ
ใกล้กรุงเทพ
ใกล้กรุงเทพส่วนหนึ่ง
อันนี้ข้างหลังกล้องเราจะเป็นคุณพี่ผู้หญิงครับเป็น
อ่า ใช่ใช่ back background
เป็น เป็น background เป็นผบทบใหญ่สุดแล้วครับในนี้
อ่า ใช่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 
<laughs> คอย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 บอกสคริปต์นะฮะ
อืมใช่ครับถามว่า ภูเขาก็ไม่มี
อืม
แม่น้ำก็ไม่มี
อ่า
ถามว่าเออที่นี่ขายอะไรเอ่ย
เออนี่แหละจุดขายจุดขายคืออะไรครับ
ใช่หนึ่งเราขายหนึ่งมัน จุดหนึ่งก็คือหนึ่งมีเรามีผลไม้
อืมอ๋อเหรอฮะ
ตามฤดูกาลเช่น
หมายถึงว่าเก็บกินหรืออะไรเหรอพี่
ได้เนี่ยส
จริงดิ
สมมติเนี่ยเออพี่มาเนี่ย ปุ๊บพี่เห็นฝรั่ง
ครับ
ลูกนี้เอ้ยใช้ได้พี่เก็บกินได้เลย
อุ้ยเจ๋งอ่ะผมเห็นมีขนุนด้วยนะผมเก็บขนุนนะ
ได้โอ้ยขนุนอ่อนครับ
<laughs>
ตอนตอนที่เปิดเมื่อเดือนเมษา
ครับ
ขนุนเต็มที่
ครับ
แล้วก็ มีนี่อันนี้ด้านหลังนี่คือมะปราง
ครับ
เขาเรียกมะยมชิด
อืมมะยมชิด
ลูกใหญ่เต็มต้นเลย
ก็เก็บได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันเอาไม่ห่วงแต่จะซื้อกลับก็ได้
อือฮึ อ่าจะซื้อกับก็ก็ซื้อก็
ไม่ว่า
หนุ่มก็จะบอกว่าซื้อกูหน่อยเถอะก็ไม่ <laughs> ที่
<laughs>
แคมป์เขาชอบถามเรื่องหญ้า
ใช่ครับผม
หนุ่มเพิ่งคุยพี่พลว่า
ครับ
ขนาดที่ตรงเนี้ยพี่พลเพาะหญ้า ก่อนที่จะทำลานกางเต็นท์ด้วย
ใช่ครับผมมันจะมีมันจะมีแป้งใช่มีแปลงหญ้าทดลอง
คือมีทั้งหญ้าญี่ปุ่น ครับ
ทดลองคือหญ้าญี่ปุ่น อ่าหญ้านวลน้อย
ครับ
หญ้ามาเล
อือฮึ
แล้วก็
อ๋อจะเป็นเมอริด้า
เมริด้านี่นี่เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกว่าเมริด้า
เมริด้าใช่ ก็คือเราสัมผัสด้วยการใช้มือมั่งใช้เท้า
ครับ
โดยไม่ใส่ไม่
อ่าใช่ใช่
ว่าอันไหน นิ่ม
อือฮึ
อันไหนอึดอันไหนทน
ของหนุ่มของหนุ่มพอสัมผัสหญ้าลืมบอกเลยว่านุ่มนิ่มแล้วสรุปเป็นหญ้าพันธุ์อะไรครับ
อันนี้นวลน้อยครับผม
นวลน้อยใช่ไหมฮะ
ใช่นวลน้อย
ครับอยากจะฝากอะไรนะครับพี่ผู้หญิงผบทบ
ครับผมครับ
ชื่อชื่ออะไรเราคุยกันยังไม่รู้
พี่ชายครับ
ชื่อทรายค่ะ
พี่สายพี่สายอยากจะฝากอะไรครับ
ก็ เอ่อลานกางเต็นท์สวนลุงปานะคะ ก็เป็นลานกางเต็นท์เล็กๆเนาะ
อือฮึ
อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ ถ้าใครที่ต้องการความเงียบสงบ เดินทางไม่ไกลแค่ชั่วโมงนิดๆ
อือฮึ
อยากได้แบบความเงียบสงบที่ไม่ต้องไปแออัดกับใคร ขอฝากลานกางเต็นท์สวนลุงปาไว้หนึ่ง checklist ด้วยนะคะ
อ้อมอกอ้อมใจโอ้ย
ไม่เดิน
ติดติดนักร้อง
ติดนักร้อง
โอ้ ไม่เช้า
เราอะเราต้องมีเรื่องคุยกันเยอะ
<laughs>
จริง ก็นอนสบาย พุดมีเพลงฟัง สู่เมืองกรุง ไปเผชิญ เศรษฐกิจ เดี๋ยวพาไปเก็บบรรยากาศตอนเช้ากันที่พี่เขาบอก จบทริปแล้วครับ เดี๋ยวเตรียมตัวเก็บเต็นท์ครับ เราจะไปทริปไหน อี พี ไหน อี พี หน้ายังมีอีกหนึ่งซีรีส์ครับ กับฟินครับ กล้องเดียวที่ได้ซีรีส์นี่คือกล้าที่จะไปกล้าที่จะฟินไปกับ Yamaha Finn ครับ ถือว่าคุ้มค่าครับ ประหยัดน้ำมัน torque ดีอัตราเร่งดี บรรทุกสัมภาระแนวแคมปิ้งได้ครบถ้าหนุ่มไม่ลืม เดี๋ยว อี พี หน้าไปเจอกันว่าหนุ่มจะไปตะลุยแบบ adventure จริงๆ และอันนี้คือสารตั้งต้น ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่อุตส่าห์ชมกันมาถึงท้ายคลิป ขอบคุณมากกับ GoPro Max ครับ กล้องเดียวเที่ยวได้คนหนึ่งคนรถหนึ่งคัน และกล้อง GoPro Max หนึ่งตัว บ๊ายบาย
Yamaha Finn มีสีใหม่แล้วนะรู้ยัง
รู้แล้ว มีแล้วด้วย นี่ไง สวยเนาะ
โอ้โห
ขี่ทุกวัน ฟินทุกวัน
แถมฟินก็กล้าให้รับประกันทั้งคันนาน ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทาง ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้ กล้าที่จะไปกล้าที่จะเป็นกล้าที่จะฟิน
กล้าที่จะไปกล้าที่จะเป็นกล้าที่จะฟิน